แล้วครับวันนี้จบสวยอีกแล้วนะครับ มีรถจบสวยอีกคันหนึ่ง Toyota Mighty X นะครับคันนี้ 1993 แคปโคนะครับ ทำความสูงที่ 6 นิ้วครับ ด้วยชุดยกคอม้าของเรา ชุดยก เป็นยังไงบ้าง แข็งแรงครับ อุ้ย พูดดังๆหน่อย แข็งแรงครับ ดี เยี่ยม นะ บอกหน่อยครับเอาละครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนครับ จบงานแบบเย็นๆ อีกวันหนึ่งนะครับ feeling ครับดีเยี่ยมเลย รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ เพื่อนๆดูที่มุม camber ครับ นี่เลย สิ่งสำคัญคือมุม camber แล้วก็เวลาประกอบติดตั้งแล้ว ตั้งศูนย์ง่ายนะครับ การขับขี่ดี ดังๆดังๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ดูรายละเอียด มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ เริ่มต้นที่ยางครับ ยางเป็น 265/70 R16 นะครับ กระทะเป็น รูกลมนะครับ เป็นกระทะดำรูกลมนะครับ 5 รู ออฟเซ็ต16 คูณ 8 ลบ 30ก็จะล้นๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆเอาละดูเนื้องานกันเลย เนื้องานคอม้าครับ หนาเลย นะครับ แข็งแรงมั่นใจได้นะครับ ซ้ายทั้งขวานะครับ เร็วๆนี้จะมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ ความแข็งแรงนี้ จัดให้เต็มที่นะฮะ ดูข้างหลังก่อน นะฮะข้างหลังเพิ่มแหนบไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เพื่อความหนึบนะฮะมีอะแดปเตอร์เพลากลาง ชุดหลังครับ ชุดหลังเป็นชุด turn เพลาครับ ชุด turn เพลาจับขันน็อตเลยโช้คเดิมใช้ได้ครับ โอเคมาขอบคุณครับเลย ครับขอบคุณครับ